สวัสดีค่ะพี่จุง
อ้าวเหรออ้าวเข้าอย่างนี้เลย
ครับสวัสดีครับ
เอาเลยเข้าเลยเข้า
สวัสดี
คือ
เลยเขาแอบขำแล้วเราต้องรีบเข้าเขาแล้ว
คือไอ คือคือคือไอที่เมื่อกี้คุยก็จะปิดเขียวปิดเขียวไอพี่อ่ะ พี่จะตอนนี้พี่อะเสียวพอเปิดเขียวเนี่ยพี่อะเสียว
<laughs> ทำไมอะพี่
ว่าจะปิดแดงจะปิดแดงคือพี่อยากให้มันปิดเปิดแดงเยอะๆด้วยซ้ำคือ
หรอทำไมอะทำไมทำไมมุมมองนี้คืออะไรอะอ่ะหนูอยากรู้เลย
คือตอนเนี้ยตรงขอบตรงเนี้ยหนึ่งสองเจ็ดกว่าเนี่ยเราเคยบอกแล้วเป็นเป็นขอบขอบของไฮรอบก่อนแล้วก็เป็นโลของรอบที่แล้ว
อืม
อ่าฮะ
คือมันย้ำอยู่ตรงเนี้ยอ่า มันก็มองในสายมือคือก็มองว่าเมื่อวานเนี่ยลงมา เขาเรียก ลอยคน cut loss เพราะวานเนี่ยมันต่ำกว่าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ถูกไหมมันลอยคน cut loss
ใช่ ใช่ อืม
นะฮะก็คนคนที่ cut loss วันนี้เปิดกลับมาเขียวไอ้คนที่ cut loss ไปมาถ้าคนเล่นสั้นเนี่ยก็จะรีบกลับเข้ามากระโดดซื้อ
อืม
อ่าแต่ประเด็นคือทรงมันไม่สวยเมื่อวานเนี่ยถ้าไปดูหน้าการขายของหุ้น่
ใช
มันขายไม่ดีเลยอ่ะมันขายแบบหุ้นใหญ่หุ้นแรงหมดเลยแล้วถือเดลต้าไม่มียอดขายไงคือกลายว่ามัน
หรือว่าเราคิดเยอะไปวะพี่
ก็คิดเยอะไปอยู่ก็คิดพอคิดน้อยก็เลยโดนหลอกอาทิตย์ที่แล้วไงพระขึ้นขึ้นเก๊ไปแล้วไง อาทิตย์ที่แล้วก็คิดน้อยเอ้ยเดี๋ยวเราลดดอกเบี้ยเจ็ดศูนย์ขำๆหัวเราะกันคิกคักแล้วเข้ารายการเป็นไงล่ะ
อืมอืม
อ่า
หงายเก่ง หงายเก่ง
<laughs>
ถูกไหมก็เลยก็เลยว่าเออลองกลับมาคิดเยอะหน่อยคือกระบวนการตอนนี้ต้องยอมรับว่าเราจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ค่อยมีข่าวดี
อืม
คือหลังจากที่เราแรลลี่เรื่องของอ่ะ รัฐบาลมีความเรียบร้อยกัมพูชาขัดแย้งโลจิอเมริกาขัดแย้ง ขัดแย้งกับจีนน้อยลงอยู่ดีเปลี่ยนขั้วหมดจีนกับอเมริกาก็เหมือนกับมามือมือมาอีกรอบนึงใช่ไหมเฟดก็เออชะลอไปเรื่องของเรื่องโอเคถึงแม้ว่าเมื่อวานก็จะพูดว่ายัง support เรื่องการลดดอกเบี้ยแต่ว่านโยบายกนง.บ้านเรากลับสวนทางว่าตอนนี้เราขอ keep policy ว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยก่อนเก็บไว้เป็นกระสุนว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรไม่ดีแล้วก็จะมีเรื่องของตัวเลขส่งออก front load ไปแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มค่อนข้างกังวลว่า คิว สี่ จะแย่จริงๆแง่ของแง่ส่งออกรถยนต์ หนักค่อนข้างหนักนะครับส่งออกจะแย่หน่อยเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันก็เลยดูแบบเฮ้ยข่าวลบมันเริ่มมาทีละนิดญี่ปุ่นอเมริกา
อืม
บ้านเราไม่มีโปรแกรมเพิ่มเติมก็รอบลุ้นครม.วันนี้ว่าประชุมครม.เศรษฐกิจใช่ไหมฮะแต่ทุกคนก็มองว่าเขาก็มีข้อจำกัดในการที่จะออกนโยบายเหมือนกันนะเขา ข้อดีคือระยะสั้นออกได้คนละครึ่งอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเขาอะ
เที่ยวเมืองรอง
ใช่แต่ทีเนี้ยที่เราเคยพูดว่าเราอยากเห็นการยกระดับการเติบโตของ จี ดี พี ขึ้นไปเกินสามเพราะว่าเขาอยู่สี่เดือนเนี่ยท่านแต่ละท่านที่เป็น เขาเรียก ผู้บริหารชั้นนำแล้วกันที่เข้ามาครม.ชุดเนี่ยถ้าท่านวางรากฐานโครงสร้างอะไรไว้สำหรับ next step ของรัฐบาลเนี่ย next government เนี่ยได้ดีเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเชื่อว่าไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยเราจะหลุดพ้นสักทีเพราะตอนนี้มีพูดครับอีกห้าปีถ้าประเทศไทยไม่ไม่ปรับโครงสร้างเนี่ย เราจะเกือบเกือบจะเป็นที่โหล่ของอาเซียนแล้วนะ
นี่ที่ห้าแล้วใช่ไหมคะ
ที่ห้าที่ห้า
อืม การที่โหล่ที่โหล่นี่คือเราแพ้เขมรนี่เลือดขึ้นหน้าเลยนะ
อ อืม
อืมคือมันมันก็หลายอย่างนะแล้วเนี่ยกำลังบอกโครงสร้างตอนนี้มันดูอยู่ในช่วงรอยเปลี่ยนผ่านแล้วกันก็ให้กำลังใจรัฐบาลนะพยายามอะไรแต่วันนี้ก็กลับมาที่ตลาดก็คือพอมันเปิดภาพอย่างเงี้ยพี่เลยไม่ค่อยชอบเพราะข่าวลบมันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วเราขาดปัจจัยหนุนละเพราะปัจจัยหนุนหลักที่พี่คิดว่าถ้าสั้นๆที่ จับได้ง่ายที่คือเรื่องลดดอกเบี้ยเพราะบ้านเราประเทศ low growth ถูกไหมถ้าไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
ความเสน่ห์ของบ้านเราเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อย attractive เท่าไหร่ fund flow ฝรั่งก็ขายทะลุแสนล้านละปีนี้ปีที่สาม
อืม
อืม
ติดต่อกัน ก็คิดดูแล้วกันคนที่โดนขายเบียร์สามเป็นแสนล้านสามปีติดอ่ะ เราต้องอยู่ในจุดที่แบบหดหู่ขนาดไหนเงี้ยถูกไหมแต่ยังดีว่าสภาพคล่องในเมืองไทยมันเยอะนะนักลงทุนรายได้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยก็รับหุ้นเก็บหุ้นไปจริงๆรายย่อยในเมืองไทยไม่พูดอย่างนั้นไม่ถูกต้องหรอกเศรษฐีในเมืองไทยซื้อหุ้นเก็บไปในรอบนี้ ก็ข้อดีตรงนี้คือจุดเดียวที่ยังพอค้ำได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากขายตรงนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าปัจจัยที่จะทำให้
อืม
SET มันขึ้นต่อเร็วๆเนี่ยเรื่องลดดอกเบี้ยตอนนี้มันถูกยกออกไปละ กลายว่าตอนนี้เราพึ่งพิงเรื่องของตัวงบการเงินที่จะออกอะเป็นหลักๆแล้วกลายว่า
ค่ะ
อาจจะต้องโฟกัส รายหุ้นรายตัวไปเลย ราย sector อาจจะยังยังลำบากนิดนึงด้วยซ้ำเพราะว่าภาพใหญ่มันไม่ได้ macro ไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นราย sector อาจจะไม่ได้เด่นมากนะแต่ว่าอาจจะต้องดูเป็นรายตัวไปเลยเดี๋ยว ในรอบถัดไป
อือฮึ อ่าก็ก็จริงแหละอย่างเช่นแบบพอพูดถึงหุ้นตัวทิสโก้แต่เราก็จะมองเป็นภาพของเหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบเอ้ย แบงก์มันน่าจะมาทั้งกลุ่มแน่เลยอะไรเงี้ยซึ่งจากการที่เรามองในรายตัวในช่วงของไตรมาสสามที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันมีการแตกฝั่งอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่คือแบงก์ไตรมาสนี้ยังไง คิว สาม เนี่ยถ้าแบงก์ตัดเรื่องของ capital gain จากการอ่า investment port ก่อนก่อนนะเขาจะลงไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวในแง่ของ year on year on Q เพราะนิมมันหายแน่ๆเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเพิ่งลดดอกเบี้ยไปรอบชุดที่แล้วใช่ไหมของท่านสุดอ่ารอบสุดท้ายของกนง
อือฮึ ค่ะ
ของคุณ อ่าอ่า คุณเศรษฐพุฒิ
อือฮึ
impact เข้างบไตรมาสนี้ละในแง่ของนิมนะครับแต่ว่าบางแบงก์เนี่ยจะได้เรื่องของ เกณฑ์ของพอร์ตเพราะ bond yield เนี่ยมันลงมาจนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วค่อยขึ้นเด้งกลับมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า แล้วแต่ปีนะถ้าเป็น
อืม
ตัวสิบปีเนี่ยจะขึ้นถึง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ตรงนั้นก็จะมี gain ขึ้นมาชด cover เจอ cover ให้นะครับเพราะฉะนั้นบางแบงก์เนี่ยถ้าดูในแง่ operation เนี่ยท่านจะตกใจงบมันงบมันจะไม่ดีแต่ถ้าดูโดยองค์รวมแล้วเนี่ย อาจจะยังดีอยู่ นะคือไม่ได้ลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแต่ว่าอย่างทิสโก้เนี่ยได้ประโยชน์ของเรื่องของตัวรายได้เขาจะไม่ลงนิมเขาจะไม่ลงเร็วเท่ากับแบงก์พาณิชย์อื่นๆเพราะเขามีส่วนที่เป็นเช่าซื้อเยอะ ถูกไหมอ่า
อืม
นั่นคือได้ความโดดเด่นของทิสโก้ความมั่นคงก็เลยจะสูงกว่า นะครับ
อือฮึขออธิบายทิสโก้เพิ่มหน่อยได้ไหมคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ยังไม่ได้เห็นตัวผลประกอบการที่เพิ่งออกไปเมื่อวานนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างพี่
ก็กำไรเนี่ย โดยรวมเนี่ยเดี๋ยว ก็โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ากำไรเนี่ยทำให้ดีดีกว่าจริงๆดีกว่าเป้าที่นักวิเคราะห์เราคาดนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดแป๊บหนึ่งคือออกมาดีกว่าแล้วก็เขาก็ยังค่อนข้างที่จะ confirm ว่าเขายัง conservative view เขาต่อไปนะคือ Tisco เนี่ยยังเป็น เขาเรียกว่า หุ้นที่เน้นความมั่นคง นะครับแล้วก็ตัว ลูกหนี้ มีการ ผิดชำระเนี่ยไม่ได้สูงแต่ว่าเขาบอกว่ามีตอนนี้มีกำลังจับตาเลือกลูกหนี้เล่าหนึ่งรายใหญ่อยู่แต่เขาก็มีการตั้งสำรองอะไรไปเกลือเรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้ตลาดไม่ได้ค่อนกังวลนะครับแล้วก็มีตัวของ
อืม
มีไทยด้วยมั้งซึ่งเขาจะได้ประโยชน์เรื่องไทยหุ้นการบินไทยนิดหน่อยด้วยนะฮะ
อืมใช่เขามีเป็นผู้ถือหุ้นของ
การบินไทยด้วย
ของการบินไทยที่มีการแปลงหนี้เป็น
คือตอนนี้สามคนเนี่ยที่ได้เยอะๆเนี่ยก็จะมีอีกคนหนึ่ง ก็จะมีเอ่อ บี บี แอล เค ที บี เข้าใจว่า ที แคป ก็จะมีด้วยนะ
ที่ทีทีบีด้วยพี่อืม
อ่าใช่ก็คือ ที ที บี อ่าสี่เจ้านะครับก็ตรงนี้ก็มาช่วย windfall เข้ามาตรงนี้นะครับอืม
อืมแต่เดี๋ยวเรารอเดี๋ยววันศุกร์ก็จะมีทยอยเป็นแบงค์เจ้าอื่นที่จะทยอยประกาศงบแต่ว่าโดยรวมโดยรวมของทิสโก้ที่อ่านในงบก็คือคุณภาพของสินเชื่อไม่มีอะไรน่ากังวล
อืม
อืม
ใช่
อืมก็เลยทำให้เปิดฉากเปิดเขาเรียกอะไรเปิดศักราชแบงค์ตัวแรก
ก็ เปิดสวยคือแบงก์กลุ่มแบงก์รอบนี้น่าจับตาดูนะคือหลายๆคนเนี่ยไปคิดว่างบไตรมาสนี้จะไม่ดีอย่างที่บอกว่าถ้าถ้าดูแค่
ค่ะ
operation นิม มันดูหดแน่ๆเพราะว่าลดดอกเบี้ยใช่ไหมแต่พอไปรวมเรื่องของการบินไทย
อืม
แล้วก็ reverse กลับคือมีสองประเด็นนะการบินไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์กับแบงก์สองประเด็นก็คือเขาจะ
ค่ะ
book gain หรือไม่ซึ่งหลายๆที่ก็บอกจะ book มั่งบาง book ก็จะเข้า equity ไปอันนี้หนึ่ง อันที่สองคือ reserve ที่ตั้งไว้สมมติใครมีการปล่อยเงินกู้ให้กับการบินไทยเดิมเนี่ยเป็น เอ็น พี แอล มันมีสิทธิ์ที่จะ reverse สำรองตัวนั้นได้หรือจะตั้งเป็น management overlay ก็ได้แปลว่าถ้าตั้งเป็น management overlay ป่ะสิ่งที่ต้องตั้งเพิ่มในมานี้ก็ไม่ต้องตั้งเพิ่มขึ้นเพราะว่าอาจจะตั้งสำรองน้อยลง เพราะการบินไทยเนี่ยช่วยประโยชน์กลุ่มแบงก์พอสมควรเลยในไตรมาสนี้ไอ้สี่สี่คนที่พูดเนี่ย
อืม อืม
Tisco ที ที บี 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 แอล เค ที บี พี่ก็มีโอกาสที่งบจะออกมาเซอร์ไพรส์ได้
อืม
ในมุมมองเรานะก็จะเป็นสี่ตัวที่จับตาได้ในการเก็งงบไตรมาสนี้
อืม
อืม